อ้า อ้า ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่า พิษจากพื้นที่อีกทั้งจำนวนของมันเยอะกว่า ที่จะด้านนอกเมื่อคราวก่อนอีก จุ่ม ฮ่า เฮ้ย ข้างหน้าก็มี คงต้องหนีไปทางนั้นแล้วล่ะ ฮึบ เฟิ่งเซียว ตายซะเถิด ยังคิดว่าฉันเป็นฉิวยวนคนเก่า กล้าทำร้ายฉัน ตายซะ เฟิ่งเซียว เปลี่ยนดาบ เซียว ดาบฉีปัญจธาตุ เฟิ่งเซียว พุ่ง ติ้ง ทักษะที่ซ่อนอยู่ของดาบถูกกระตุ้นเสพวิญญาณ หุบเหวแห่งดินแดนปีศาจสมกับที่เป็นรังของภูตผีปีศาจ ทำไมภูตผีพวกนี้ยิ่งฆ่าคนมากขึ้นก็ยิ่งเยอะขึ้นนะ บ้าเอ้ย พวกภูมิปัญญาพวกนี้คงไม่ได้มาหาฉันเพื่อแก้แค้นแทนราชาภูมิปัญญาโดยเฉพาะหรอกนะ เฟิ่งเซียว ทักษะดาบปีศาจดูดเลือดนี้ใช้ดีจริงๆพลังก็เกือบฟื้นฟูได้แล้วล่ะ ฆ่ากันต่อ ไม่ว่าเป้าหมายของพวกเจ้าจะเป็นอะไร ข้าจะใช้พวกเจ้าเพื่อเลื่อนระดับพลังและรีบไปให้ถึงระดับการรับรู้ให้เร็วที่สุด สำนักสวนเจี้ยน จะว่าไงนะ เจ้าเด็กนั่นมันฆ่าตัวตายแล้วอย่างนั้นเหรอ ใช่ ข้ายังไม่ทันได้ไปช่วยชูมิง ใครจะไปรู้ ว่าเขาจะกระโดดลงไปในเหวปีศาจไปแล้ว มันต่างอะไรกับการฆ่าตัวตาย <laughs> จริงอยู่ ที่ว่าด้านล่างของหุบเหวแห่งแดนปีศาจนั่นไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ไม่เพียงแต่มีค่ายกลกระบี่ที่จักรพรรดิหลินทิ้งเอาไว้แต่ยังมีเผ่าปีศาจที่ถูกกดขี่อีกมากมาย มันยากเกินไปที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ จู่ยวนก็ได้รับดาบไร้เทียมทาน ทำไมถึงได้ถูกบังคับให้กระโดดหน้าผาอย่างนั้นล่ะ ด้วยนิสัยของเขาแล้วควรต่อสู้จนถึงที่สุดไม่ใช่หรอกเหรอ ใช่ ข้าเองก็เพิ่งชมเขาเสร็จว่ายืดหยุ่นได้ดี แค่พริบตาเดียวก็กระโดดหน้าผาไปแล้ว ข้าสงสัยว่าข้ามองเขาผิดไปจริงๆ ข้าจะไปสำรวจหุบเหวแห่งความชั่วร้ายนั่น ฉางจูเพิ่งหลุดพ้นจากเชือกเทพสังหารศิษย์สองคนและหลบหนีไปได้ เรื่องนี้เกี่ยวกับปีศาจยักษ์สุดยอดที่หุบเหวแห่งดินแดนปีศาจปราบปรามได้จะประมาทไม่ได้ แม้ว่าหุบเหวแห่งแดนปีศาจจะก่อให้เกิดก้าวเสียชีวิต แต่ถ้าฉูยวนตกลงไปในสถานที่สำรวจของศิษย์ชุดขาวบางที เขาอาจจะยังมีโอกาสรอดก็ได้ การเดินทางของศิษย์ชุดขาวตามเส้นทางของกระบี่สวรรค์ที่เซียนกระบี่หลินสร้างขึ้นในตอนนั้น จึงไม่สามารถทนรับการโจมตีจากเผ่าปีศาจได้ ฉูยวนตกลงไป จะตกลงมาทางแยกนั้นได้ยังไง เฮ้อ หวังว่า ติง ทักษะที่ซ่อนอยู่ของดาบกระตุ้น เสพวิญญาณ ระดับเก้าจะอยู่ในช่วงกลางแล้ว ถ้ายังฆ่าเขาแบบนี้ต่อไปต้องใช้เวลาอีก สี่ถึงห้า ชั่วโมง ก็สามารถฝึกตนจนถึงระดับเก้าได้ถึงระดับสูงสุด ท่านอ๋อง เจ้าเด็กนั่นมันฆ่าคนชั้นยอดของเราจนติดกับแล้ว เห็นได้ชัดว่าพวกมันเห็นพวกเราเป็นเพียงหินรองเท้าในการพัฒนาฝึกฝน หากเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่เพียงแต่จะไล่เขาไปที่สถานที่แห่งความวุ่นวายเท่านั้น แต่ประชาชนชั้นสูงของเราจะถูกฆ่าตายหมดในไม่ช้าก็เร็ว ไร้ประโยชน์ เฟิ่งเซียว นับจากวันนี้ไป พวกเจ้าทั้งสองได้เลื่อนขั้นเป็นราชาแห่งภูมิประเทศคนใหม่แล้ว ไปเถอะ ทำภารกิจของข้าให้สำเร็จ อย่าทำให้ข้าผิดหวัง ขอบพระทัยท่านอ๋องที่ประทานพลังให้กับพวกเรา โอ้